สวัสดีค่ะ ยามมื้อแลงนะจ๊ะเนาะ ยามแลงๆ ยายมาพัดมามาเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเฮาอีกเนาะค่ะ มาเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ของบ้านยายเห็นบ่ค่ะ เออ อันนี้บักม่วง เห็นบ่จ้า นี่ ยอดผักกะเดา ผักกะเดาที่เฮากินกับลาบก้อยนะจ๊ะ เห็นบ่ เอาสิแหงนขึ้นทางพี้ ดอกบักม่วงสิมีอีกรุ่นหนึ่งเด้อจ้ะ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ อันที่เพิ่นเป็นหน่วยก็มีเนาะค่ะเนาะ ปีนี้บักม่วงก็บ่ค่อยดกปานใดดอกจ้ะ แต่ว่าก็พอได้กินเนาะค่ะเนาะ <coughs> ยายก็บ่ค่อยสำบายมาเป็นอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ เอ้ย บ่ได้มาไอ้ถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะบักม่วงเห็นบ่ รุ่นน้อยก็มีรุ่นใหญ่ก็มี ถ้า ถ้าฝนตกอาจสิหล่นเพิ่นว่า พายุฤดูร้อนสิมา ประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อนี้ค่ะเนาะ ยายก็ลองมาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ สองเดือนเนาะจ้ะ เห็นบ่ เพิ่นสิถอกแล้ว บ่ ถอกแล้วจ้ะนี่ เขาเริ่มแล้ว ไอ้ เพิ่นก็สิเอิ้นว่าแบบนี้เพิ่นเอิ้นว่ายายรักควายเนาะจ้ะเนาะ ถอกตัวใหญ่ตัวมันที่มันใหญ่มันยาวมันก็ถอกก่อนจ้ะ ข้างนี้เป็นข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ ข้างนี้เป็นข้าวเหนียว นี่ข้าวเจ้า ไวเนาะจ้ะเนาะ สองเดือนก็ถอก ประมาณเดือนหน้า เดือนหน้าก็สิถอกทั่วทั่วไร่เลยนะจ๊ะ ประมาณสิบกว่ามื้อ ตาสิไปไสมื้อนี้ เลาะเบิ่ง
เขาไปรอเบิ่งเขา
เลาะเบิ่งข้าวมันเนาะจ้ะเนาะ ไปไปเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำตอนแลงๆเนาะ พาพี่พาน้องไปเบิ่งข้าว เห็นบ่จ้านี่ ไข่หอย เห็นบ่ นี่ละแนวทำลายข้าวเฮาเนาะค่ะเนาะ ตาสิไปเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ ไปย่างไปเบิ่งนำตา น้ำรั่วบ่ มา ปลาซิวจ้ะปลาซิว อู้เห็นบ่ เพิ่นมาเล่นน้ำเนาะค่ะเนาะ แล่นออกสนั่น ปลาซิวน้อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นหน้าแล้งเนาะจ้ะเนาะ น้ำเขื่อนน้ำคลองเพิ่นน่ะจ้ะ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่โอ้ยสะออนแฮงปลานี่สิมีทั่วไร่ สิมีไปเบิดอันนี้มันหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะ หน้าแล้งเพิ่นก็มีเป็นบางไร่บางหยังน้ำก็บ่ค่อยอยู่ตา ตาเราก็บ่ค่อยสำบายคือกัน ขาเปื่อย แพ้สารเคมีหรือแม่นหยังขาเปื่อยบ่ได้เลาะน้ำมานี่เป็นอาทิตย์คือกันตา แต่นี่เพิ่นก็มีน้ำอยู่อันนี้ของน้อง นี่ก็ของน้องคือกัน ยายสิไปอยู่ข้างล่างพู้น ตาหนวดถึงปานใด <coughs> สิได้ถอกสิพอเกี่ยว
เดือนหน้าเป็นเดือนมีนา
กลางเดือนเมษาเนาะ เห็นบ่นกจ้ะ นกบ่ นกยายพาไปเบิ่งนกเนาะ นกสวยงามเนาะจ้ะเนาะ บ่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 ทำลายข้าวเรานะจ้ะ เพิ่นสิ เพิ่นก็สิกำจัดให้เรานะจ้ะเป็นแมงไม้เป็นหนอน หนอนมาจับข้าวเป็นบ้งเป็นแมงเพิ่นก็สิตอดเพิ่นสิจิกกิน อีกอย่างหนึ่งนกปากห่าง ถ้าเป็นนกปากห่างนี่ก็สิ กินหอยเชอรี่นะจ้ะอันนกแนวนี้เพิ่นสิกินตั๊กแตน
ยามันถุงนี่มันถุง
เพิ่นใส่ถุงเข้าไปจ้ะ ตามายามถุงเบิ่ง นกเบิ่งมีหยังบ่
มีหยัง
ไหนบ่มีหยัง
หยังสถานถุง
เห็นบ่จ้านกสวยงามเนาะค่ะเนาะโอ้ย งาม เห็นบ่จ้ะ ค่ำมาเพิ่นก็สิไปนอนไสแล้วไปนอนเขื่อนหรือสิไปนอนไอ้ วัดป่าก็บ่ฮู้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นไปแล้ว เดี๋ยวยายพาไปเบิ่งอีกเพิ่นสิตื่นบ่ เพิ่นบินไปแล้วจ้ะ บ่ โอ้ย ฮ้อนหลาย บ้านพ่อแม่พี่น้องฮ้อนบ่ค่ะ โอ้ย บ้านยายฮ้อนแรง เดี๋ยวเอาไว้รอบ รอบ รอบหลังเนาะจ้ะเนาะ รอบ รอบแบบว่าข้าวมันพอเกี่ยวยายก็จั่งสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ รอบนี้ ในมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่เท่าใดจ๊ะ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสามกุมภาสองห้าหกเจ็ดเนาะจ้ะเนาะ ไป พ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะ
พี่น้องเอ้ย ไผว่าเมืองอีสานแล้งสาวเอ้ยอย่าเผาว่า ขนาดเดือนกุมภาแท้ๆข้าวเขียวกุ้มทั่วทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตาหนวดยายหน็อกพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งข้าวนาแล้งเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดก็เบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะยามแล้งอยู่ทางนี้ค่ำมาแล้วเขามีอันใดแหน่เขาเฮ็ดอันใดแหน่ ผู้บางคนก็หาตัดหญ้าให้ควายให้งัวเด้อพี่น้องเอ้ย ตาหนวดมาหาเลาะพาพี่พาน้องมาเบิ่งข้าวนาแล้งนาปังเบิ่งเป็นจั่งใด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจให้เด้อพี่น้องเอ้ยกดติดตาม พอได้มี คลิปต่อๆไปแหน่ คาดการณ์ว่าสิ้นเดือนมีนาคงสิได้เกี่ยวครับพี่น้อง สงกรานต์พอได้มีเงินไปเที่ยวนำเขาอยู่ดอกคือ ถ้าเขาราคาดีซั่นซั่นดอกว่าซั่นดอกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องเห็นปลาซิวบ่ค่ะพี่น้อง ปลาซิวน้อยยามแลงๆเพิ่นเต้นเพิ่นสิสู้น้ำขึ้นไปเทิงนะจ้ะนี่ เห็นบ่น้องแนงน้องแนงโอ้ยยายอยากมีสวิงเด้เนาะ เห็นบ่ ปลาซิวน้อยพวมพอก้อยเนาะจ้ะว่าแม่นกุ้งเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ โดงเดงโดงเดงโดงเดง ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรา